นี่คือประโยชน์ของการกระโดดเชือกที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรับรู้มาก่อนครับ มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงประโยชน์ของการกระโดดเชือกครับว่ามันมีผลดีต่อร่างกายของเราอย่างไรครับ จริงๆเนี่ยมีคน request มาเยอะมากๆแล้วครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการกระโดดเชือกนะว่าโค้ชการกระโดดเชือกเนี่ยมันมีผลดียังไงบ้างวันๆโค้ชก็พูดแต่เรื่องของการเล่นกล้ามเรื่องของการ cardio โซน2แต่ไม่เคยพูดถึงเรื่องของการกระโดดเชือกเลยนะครับ จริงๆ ต้องบอกก่อนว่าการกระโดดเชือกเนี่ยครับผมถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่มีประโยชน์อย่างมากต่อร่างกายของเราครับ หลายๆคนกลัวกับการกระโดดเชือกครับผมกลัวว่าจะเจ็บข้อเข่ากลัวเจ็บข้อเท้ากลัวมีปัญหาการบาดเจ็บครับ ถ้าวันนี้คุณมีเทคนิคที่ถูกต้องสามารถกระโดดเชือกได้อย่างถูกต้องครับผมนะครับคุณจะไม่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายในรูปแบบนี้เลยครับ โดยที่ผมต้องบอกงี้ว่าการออกกำลังกายครับถ้าเราทำได้ถูกต้องทุก ๆ อย่างแล้วครับมันจะส่งผลแล้วก็ส่งประโยชน์ให้กับเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมถึงแม้ว่าวันนี้นะครับคุณจะเบื่อกับการแบบต้องไปวิ่งจ็อกกิ้งเบื่อกับการเดินชันนะครับผมแล้วก็อยากที่จะกระโดดเชือก แต่ว่ากลัวว่าจะไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างครับผมจะบอกอย่างนี้ว่ามันมีงานวิจัยที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมการออกกำลังกายของมนุษย์ครับผมเป็นของ Frontier in Psychology ครับเขาได้ทำการทดลองแล้วก็มีการประเมินผลครับผมสำหรับคนที่ออกกำลังกายที่ในรูปแบบที่เขาชอบนะครับ จะพบว่าคนที่ออกกำลังกายในรูปแบบที่เขาชื่นชอบ สามารถที่จะ maintain การออกกำลังกายในรูปแบบนั้นไปได้ยาวๆแบบ long term นั่นเองครับผมทำให้เขาเห็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็รูปร่างนั่นเองครับผมแต่ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า